สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดเพลคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูหยังมาเบิ่งกันค่ะ แกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดเผาะค่ะ แกงเห็ดเผาะใส่ผักอีตู่หอมๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีนึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลา แล้วก็สิตำบักหุ่งด้วยจ้ะ ทุกอย่างข่อยเฮ็ดมาจากบ้านเลยเด้อนี่นะ คุยกับอีพ่ออีแม่มื้อเช้านี่ โทรไปหาลาวแล้วก็เตรียมของมาวัด จนฮอดวัดจึงวางสายแม่ อีแม่ก็ได้นอนดึก <laughs> นี่ค่ะผักอีตู่ นี่ผักอีตู่หอมๆเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตำบักหุ่งกัน มื้อนี้เตรียมพร้อมค่ะ บักหุ่งข้อยก็ซอยมาแต่บ้านแล้วนะพี่น้อง เฮ็ดแค่สองครกค่ะ บ่ได้เฮ็ดหลาย แต่ว่าวันนี้ข่อยเอามะกอกมานำ เดี๋ยวต้องได้ถ่าอยู่ดีเนาะ ย้านบักหุ่ง เดี๋ยวสิตัดผลไม้ก่อนค่ะ เพราะว่าอันย้านบักหุ่งมันคายเครื่องค่ะ ยังบ่ตำดอก ไปแป๊บนึงก็ตัดผลไม้กันค่ะ ตัดผลไม้กันค่ะทุกคน
เอาเบือตัวสิ
เออ นั่นแหละ อันขูดให้น้องเนี่ย
แกงเห็ดเผาะ
ข่อยมีอันนั้นเด้ ท่านโจ อันนี้จะให้ใส่จานหรือว่าจะถวายเป็นซองแบบนี้
อันไหน
หมี่กรอบ
หมี่กรอบ
จะให้ใส่เป็นจานหรือว่าจะให้ถวายแบบเป็นถุงแบบนี้
หมี่กรอบ หมี่กรอบ เอาใส่จานสักถุงสักอันก็ได้
ใส่จานสักอันหนึ่ง
เดี๋ยวที่เหลือค่อยเพิ่มเอา
เออ เผื่อ
ของหวานหรือของคาว
ของหวานสิคะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีน้ำตาลมียมก็ว่าหวานหมดแหละ
ก็ช่วงนี้อาจารย์แต่ละองค์นี่
ไม่ มันหวานเปรี้ยวๆ อันเนี้ย
แต่ละองค์นี่งดน้ำตาล
เอา
เกิน
ให้มันจริงเถอะ
เกินมาตรฐานแล้ว
ให้มันจริงเถอะท่าน
จริง
แต่ไปเพิ่มไขมันใช่ไหม
แล้วแต่คนจะแยะแล้วกันเลย อาจารย์น่าจะใช่หมอมาเตือนแล้ว
อ้าว เหมือนกันเหรอ
62 63 แล้ว
เกินแล้วเหรอ
เกินแล้ว อาจารย์เราก็ยังรอผลตรวจอีกรอบ
ท่านเหลาไปก่อนใครเลย อันมีดกับบ่เข้า บ่เข้า มาโพด มาโพด บักโม่บักแตง
เลือกเอง
ฮะ
เอาตัวนี้ เอาไว้ ผมใส่มื้อเช้า
ไม่มีหรอก
ผมใส่มื้อเช้านี่
คมเหรอ
คม คม คม
นั่งโจออฟตัวนี่มันอัน
เป็นไง
ไปหอดใจแล้วนางเอ้ย
ขูดแล้ว
ว่ามันสิอัน สิไหม้ก่อน
ขูด ถ้ามันสุกแล้วก็ปิดไฟเลยนะจ๊ะที่รัก
อ๋อ นี่นี่
เออ ไม่แห้งขูดเอาใส่แล้วมัน
สิพวกที่ไหน หนางามเพิ่น
หนางาม
เออ
ยังบ่ได้ บักซุกินี่
มันบ่ได้ โอ้
ซุกินี่สุกซะก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิใหญ่ไปบ่เนี่ย คนอื่นเขาปาด
อิหยังอีก
ตอนงามงาม ย่อมคือปาดตอนใหญ่เท่าไรเนียนอยู่บ่นะ
ปลาเอ้ยเร็วๆเด้อ
บ่เป็นหยัง
อย่าไปวนน้ำมันนะ
เป็นห่วงเป็นใยย่านปลาแล่นออก ย่านปลาเต้นออกจาก
มันจะบ่สุกกันแหล้ว เอามาหนึ่งอยู่วัดกันรุ่นงานปลาบ่สุกพี่น้องเอ้ย ฉันออมพี่เตียงไปก่อน
อืม
พี่เตียงเฮ็ดงานหยังแหละ
เอ้ยเฮ็ดอยู่ flexible circuit เฮ็ดพวกscreen machine
อ๋ออยู่ในบัญชีบ่
เออ
เขาจ่ายดีบ่
ฮะ
เขาจ่ายเงินดีบ่
ก็แล้วแต่เอยเฮ็ด12กับสตาร์ท20เหรียญเออ22เหรียญ
อู้ก็หลายอยู่เลยคุ้มเครื่องบ่
อืม เออบ่เฮา set up machine ล่ะ screen อ่า โบดอีหยังไอ้แผ่น
เจ้าเฮ็ดมาจักปีละ
25ปี
อันได้22เหรียญไหน
เออเออ34เหรียญเดี๋ยวนี้นะ
อัน25ปีนี่ขึ้นมาให้2ดอลหนึ่ง
เออ โอ้ยตะกี้แห่งสตาร์ท9เหรียญพุ่นคุณนาย
เอออีพ่ออีแม่
สมัยตะกี้น่ะ
เออเสียเปรียบเนาะ
เออ 9เหรียญเนี่ยสูงสุดแล้วสมัยตะกี้น่ะ
เสียเปรียบเนาะเฮาเฮ็ดก่อนนี่เนาะ
เออ นั่นแล้วล่ะ
ไอ้พวกไม้ที่หลังสตาร์ท20เหรียญแล้วเนาะ
อ่าฮะ
เฮาเฮ็ดมาจนสิเฒ่าแหละ
ก็นั่นแล้ว ก็ไม่สิเฒ่าแล้วเฒ่าบ่แห้งแล้ว
เฮ็ดจนเฒ่าแล้วอะ
เฮ็ดจนเฒ่าแล้ว
มาสตาร์ทไก่ๆเฮาเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ท่านทำจานเดียวหรือว่าสองจานสองจานใช่ไหม
จานเดียวครับ
อ๋อ
จานเดียว
ทำจานเดียวเหรอ
ครับ ที่เหลือใส่ตู้ไว้
ถึงกันไหม
ถึง
อ๋อโอเค
ที่นี่มันก็สุกแล้วเด้อคุณนายสิเฮ็ดจังไดบ้านี้
สุกแล้วก็เอาผักแมงลักลงปิดไฟปิดไฟเลยปิดไฟก่อน
ผักแมงลักลง ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟแล้วก็เอา
ต้มซ้ำ
แมงลักเอาพวกนั้นลงเลย
ต้มซ้ำ
จ้ะ แซ่บแบบนั้นนะแซ่บเลิศ
อืม
อ๋อครึ่งหนึ่งเก็บไว้
มันเก็บไว้อย่างครึ่งหนึง
โมเมนอันนี้
โอ้ย
มืออื่น
ว่าแม่นอันผักอีตูเพิ่นเก็บไว้ครึ่งหนึงสิใส่ลงหม้อ
บ่แล้วเนาะจะเก็บอย่างไฟตู้
โอ้ย นั่นตลก
ผู้หนึงเว้าเรื่องหนึงผู้หนึงเว้าเรื่องหนึง
เออ
ไอ้ก็พ่อค้าขายงัวเนาะ
นั่นล่ะม่วน โอเค ซิกาเลต
เออปิดไฟแล้วมั้ง
ปิดไฟแล้ว
ซิมึงดูบ่นี่
ตักบ่บาดนี้
ซิมึงดูจางหรือเข้ม
ป้าสิให้ซิมอีกบาดนี้
เอาไปเอาบวงหน่อยๆมาอย่าไปเอาจองซิมตัว
บ่ เบิ่งนี่
บ่งามได้ศาสนาได้เกิดมาบ่งามเด้
ไว้บ่บ่อย่าบ่ได้ซิมทั้งสอน
นี่จ้าผลไม้เมลอนของเรา
อุ้ย
ตำบักหุ่งกับตำ
หูมันห่อน
เออหูมันห่อน
ป้าโธ่ เฮ็ดจังได๋
อย่าล้วนเด้อได้ไห้ได้ข่อยนี่ได้ไห้
ไว้ เอาแล้วมูโพง
กิน จานแต่น้ำพริกอย่างเดียวก็บ่ต้องอย่างอื่นนะ
แล้วฉันส้มตำได้เหรอ
ได้เอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดน้อย
ไม่สบายฉันส้มตำได้
อย่าไล่ อย่าไล่วัด
จะไล่วัด
จริงๆเป็นเหมือนจะดีขึ้นแล้ว
อ๋อสิไล่วัด
อ้าวย้อนคือไม่ได้มางาน วันงานน่ะท่านไอ้ยัน
เอาเผ็ดหลายเดี๋ยวอาจารย์ฉันก็ได้อีกนะ
อันไหน
อาจารย์อาจจะใช้ฉันเผ็ดก็ค่อยได้แล้วไง
กี่เม็ดกี่เม็ด
เอาตามที่โยมโจว่าเลย
6 เม็ด
เผ็ดป่ะ สุดยอดเลยบอกเผ็ดนี่
ออกพริกกันเนี่ยบ่เผ็ดเอาสีมัน ขู่ก่อนข่มขู่เฉยๆ พริกรุ่นนี้มีแต่ขู่เขาซื่อๆ บ่เผ็ดเพราะกระบวนเนาะ
พริกบ้านเขาบ่ค่อยเผ็ด
โอ้ยบ้านเฮานี่แหละ
บ้านเฮา
เขาไปเอาแนวมันมา
มาอยู่บ้านเขาก็เลยกลายเป็นพริกฝรั่งโมเผ็ด
เว้าไป
อาจารย์ลาวแห่งจมเศร้าจมแรงอยากได้พริกเผ็ดๆอยู่
ท่านโจโยมอะ โยมปลูกพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกข้างพริกของเมืองไทย
อ่า
ทีนี้มันกลายพันธุ์ มันเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเกสรไอ้ผึ้งมันมาผสมให้
โอ้
มาเจอพริก กะเหรี่ยงบ้านเราอีกโอ้โห
เข้ากัน
ขายให้ลูกค้าลูกค้าบอกว่าไปได้พันธุ์มาจากไหน
อ๋อ
เผ็ดมากเลยเขาว่าอย่างนี้
ติดใจ เดี๋ยวต้องแบ่งมาให้อาจารย์ลาวปลูกบ้าง
ต้องเอาพันธุ์อื่นมาด้วย
อ่า
เหมือนฟักทองอ่ะ เราปลูกใกล้ฟักทองที่นี่ใช่ไหมฟักทองบ้านเราก็กลายเป็นของที่นี่ใช่ไหม
ครับ
แบบนั้นแหละ
เออยังปลานั่น
เปิดดูหน่อยบ่แล้วดอกเสื้อข่อยโลด มันบ่ง่ายมันน่ะดอกป่าน่ะเนาะ แง่แง่มึงดูเอ้ยพอได้เอาผักมาจัดจานผักได้แล้วบ่
สิอัน
นี่หยังโอ๊ยงามโพด
สิอัน คุณโจ ได้ระบบปลานี่มาเบิ่งซอย โยมแน่
บ่เอาผักไปจัดจานก่อนปลาจะฝากไปว่นน้ำมัน
โอ้ยมันก็จะสุกแล้วเด้อนี่ปลานี่มันสุกไว้
ว่ามัน
แม่นบ่กะท่าน โยมก็ว่าสิสุกแล้วนี่น่ะ
เออน่าจะได้
เนาะ
อีกสักหน่อย
เอออีกหน่อยนึงเนาะ
สักหน่อยอีกหน่อยนึง
โอเค
ปิดฝาว่าเอาแต่ผักน่ะมาจัดไว้เนาะ
จ้าจ้า เอ่อ
เอาผักออกมาโลดเอ้ย
ผักสุกแล้วเนาะ
ครับ
โอ้
เอามาจัดจานเป็นสองชุด
โอเค เดี๋ยว ไปนอกบ้านนี้พิจารณาก่อน
จานแบบนี้นะเอ้ยนี่มันจะงามเอาจานแบบนี้มาจัดเป็นสองชุดผักนะ
ฮะ เดี๋ยวสิเอา ไปย่อใส่ถาดบ่ โอ้ย
<laughs> พี่เตียงก็เลยได้มา
ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
หนูหูว่ามีพี่เตียงไหนหนูเลยมาสาย
เออ เฮาก็แล่นทางอยู่
หูว่าเฮ็ดผู้เดียว
โอ้ยเพิ่นเฮ็ด คือเพิ่นเฮ็ดมาแต่บ้านบ่วะ
หูว่าเฮ็ดผู้เดียวนี่มาตั้งแต่8 โมง
อืม ตายแล้ว
เอาที่ขีดมา ครับ ครับ
ขีบใส่หน่อย ขีบไปหน่อยคน
ได้ละ เอาเอง
เอาเลยจัดการเลยค่ะท่านอันไหนดีกว่า
อ๋อ เอาพูดนะหมอ
อันไหนดี
เอาแล้วแต่โยมถนัด
อันไหน
แต่คือกัน
โอ้ย ไป
เอาได้
มันแตก
มันเป็นไฟใหม่หมอเลย
ไป มาเบาหลาย
ได้กินอยู่บ่ได้กินบ่
ก็นะ เปิดเบิ่งที่ไหนนะ
ใส่น้ำหลายบ่ล่ะ
บ่ ตาม หลายเติบอยู่นะ
เออ พัดจนเปื่อยเนาะเตียงบ่สุกจังได เปื่อยอยู่บ่เพราะว่ามันเปื่อยอยู่เลยน่ะ ลืมน้ำปลา
ท่านว่ามันสองใบคนนี้นะ
ครับ
ลืมเอาผักอีตูผักไอ้นั่น ลืมเอาผักอีตูอัน ใส่น้ำมันหอม ตัวสีนั่นได้ได้ได้
ครับ
ผักตั้งดีแล้ว
โอ้ยพี่น้อง เขาคิ้วข่อย ตำบักหุ่งเขาคิ้วข่อย หลายคนแล้ว
อัน นี่ เปื่อยไว้เนาะค่ะท่าน
เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ
โอเค
ชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวนั่งปลาค่ะท่าน ค่ะ
บ่สุกนะ
ปลาก็สิได้แล้วเนาะค่ะท่าน
เอาส้มอีกนิดนึงเนาะ
โอเคครับ อ่า
ได้แล้วได้แล้วปลาก็ได้
ถ้าเป็นสองอย่าง ถ้าเป็นสองอย่าง
ค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆส้มตำของโจซีแซ่บบ่ สิได้สันซูชิเนาะวันนี้ ปลาดิบ <laughs> ว่าท่านโจ ได้สันปลาดิบบ่วันนี้
เออเฮาก็ไป
ทางไฟไปเหรอวะ เปิดไฟยัง
ยัง
เออทางไปโลดขึ้นโลด
เฮาก็ไป นั่นก่อนเดี๋ยวพอดีถึงเวลาเพิ่นสิสันก็พอดีสุก
เพิ่นลงมาแล้วบ่เลย
เพิ่นลงมาเบิดแล้วนะ
เนี่ย จังได๋สิได้สันซะ
ได้อยู่
เฮาก็ปล่อยไว้นี่ล่ะเฮาไป
ก่อน ไปถวาย
ทำพิธีไปถวายทำพิธีถวายก่อนแล้วกัน
อือฮะ
พอดีสุกนะ
จ้ะ
เฮากลับมาก็พอดีสุกละ ยังตำบักหุ่งอยู่บ่
สองโคกจ้ะ
โอ้ โอ้ย โอ้ยน่าจะตำบักหุ่งเลยเนาะ
จ้ะ เอาแห้งโลดท่านโจ ไฟแห้งสาบโลด
ยังจะตำบักหุ่งเนาะ
ข่อยบอกเจ้าเอาซึ่งใหญ่เฮ้ยซึ่งหน่อยมันฟิต ถ้าซึ่งใหญ่ๆนั่นมันก็สิ มีหูระบายอะนะ <laughs> หูขึ้นมันน้อยเลย ก็พอดีแหละ
พอดีเฮาไปถวายเพิ่นน่ะพอดีกลับมาก็สุก
อือฮึ
ก็ได้
ถวายละบ่
ยัง
ตำบักหุ่งมันก็ได้
ตำบักหุ่งก่อน
กล้วยอีกโคกหนึ่ง
อ๋อ
โอ้ เต็มถาดเลย
ตำบักหุ่งก่อน
เอาเต็มโคก
เนี่ย ลืมใส่มะนาว ลืมหน้าลืมหลัง ส้มถืกแผลพี่น้อง นิ้วเป็นแผล โอ้ เจ็บ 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 ล้างก่อน ส้มบักนาวโดนแผลจ้ะ มือแตกตั้งแต่มื้อไปขายของอยู่หลังวัดอะจ้ะ คลิปที่แล้วล่ะค่ะ มันหนาวแฮง มือข่อยก็เลยแตก หาเงินจนว่ามือแตกมือส้นเลยพี่น้อง เอ้า มันคือเป๊ะแท้บัดนี้นะ มันคือเป๊ะแท้พี่น้อง มันเป๊ะปานนั้นบ่ ไม่สิ มันต้องไม่เป๊ะสิเนาะ บ่อยากให้มันเป๊ะเพิ่น <laughs> ใส่น้ำปลาไปอีก บ่เชื่อนะ บ่เชื่อลิ้นเจ้าของ นี่จ้า ข้อยบ่ได้เผ็ดเด้นี่นะ ไปค่ะ ไปถวายพระกัน มื้อนี้จ้ะ อาหารที่เฮ็ดไปถวาย อันนี้เป็นแจ่วฉันกับนึ่งผัก นึ่งปลาเด้อจ้ะ นี่ค่ะ นึ่งปลา นึ่งปลายังอยู่หม่องนี้อยู่พี่น้อง